สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนกันยายนปี 66 นะคะ เดินทางมาถึงคิวของชาวพิจิกกันแล้วค่ะ ช่องของเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบของไทยนะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ fix นะคะ อยากดูส่วนตัว add ไลน์ได้เลยนะ โสดสนิทก็สามารถดูดวงส่วนตัวกับเมเม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ โสดสนิทเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะ ถ้าคุณมีคนคุยแล้วเนี่ยอยากให้ดูเป็นดวงทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มเปิดไพ่ให้เลย จะเปิดเป็นพลังงานความรักทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มีคู่กรณีนะคะที่ชัดเจน แล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับใครที่แอบชอบชาวพิจิกเนี่ยคุณก็สามารถเข้ามาส่องดวงนี้ได้นะ เพราะว่าเผื่อจะมีคุณในดวงของเขานะคะ มาดูที่ท้ายสำรับก่อนค่ะ คุณพิจิกได้9ถ้วยไพ่ดีมากนะคะถึงคุณจะเป็นโสดไม่มีแฟน แต่คุณก็แฮปปี้มากช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็โชคดีไปหมดเลย มีแต่ข่าวดีๆ มีแต่เรื่องน่ายินดีนะคะ มีโชคลาภด้วย แล้วก็ที่สำคัญ9ถ้วยนี้ก็หมายถึงคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ค่ะ เรามาดูในรายละเอียดกันนะคะสำหรับพลังงานความรักทั่วไปของคนโสดสนิทนะ พิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน คุณมีไพ่ราชินีถือดาบกับหัว มี4เหรียญ มี6เหรียญนะคะ มี5ดาบมี The Magician แล้วก็มีราชินีถือเหรียญ มีไพ่บุคคลเข้ามาหลายคนทีเดียวนะคะ ช่วงเนี้ยคุณมีเสน่ห์แบบมีเสน่ห์เหลือร้ายเลยอะไม่ใช่มีเสน่ห์ปกติธรรมดาด้วยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไพ่ราชินีถือดาบเนี่ยหมายถึงคนที่มีเสน่ห์ แต่การที่ราชินีถือดาบกับหัวเนี่ยหมายถึงคนที่ มีเสน่ห์แล้วก็ยังแบบว่าหาตัวจับได้ยากก็คือว่ายังไม่ได้อยากจะจริงจังกับใครด้วย คือคุณก็หว่านเสน่ห์คุณรู้ตัวว่าคุณมีเสน่ห์คุณก็อยากที่จะ ดึงดูดผู้คนดีๆเข้ามาหาชีวิตคุณเยอะๆนะคะ ก็อย่าไปมองในแง่ลบมากเกินไปก็คือหมายถึงว่าคุณก็บริหารเสน่ห์นั่นแหละนะคะ แล้วก็มีคนที่หลงเสน่ห์คุณเข้ามามากมายนะ มีทั้งคนที่มีความจริงใจนะคะ สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ คนที่ให้ความรักแบบสม่ำเสมอ แล้วก็มีความอดทน คนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เมย์เห็นแต่ไพ่บุคคลซึ่งเป็นพลังงานบวกทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็น The Magician นะคะ หรือว่าราชินีถือเหรียญก็หมายถึงคนที่มีความรักที่จริงใจมั่นคง Magician นี่ก็หมายถึงคนที่มีความ perfect ที่สามารถเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะคะ คุณอาจจะดีอยู่แล้ว แต่ว่าเขาคนนี้จะนำเอาความสุขความรักแบบมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตได้ แต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์เหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ แล้วก็มีไพ่ของคนเก่าๆที่วนกลับเข้ามาด้วยนะ 5 ดาบนี่หมายถึงคนรักเก่าที่เคยมีปัญหาแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ อาจจะกลับมาขอโอกาสเนื่องจากว่าช่วงนี้คุณก็ฮอตอะนะ ก็ต้องตั้งรับให้ดีนะคะ เพราะว่าจะเข้ามาเยอะ แล้วก็มีแต่ความรักดีๆทั้งนั้นเลย ไม่มีใครที่เข้ามาแล้วประสงค์ร้ายนะคะ ลองเลือกดูนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะ ไม่แปลกใจค่ะหน้าไพ่แบบนี้ของชาวพิจิก เพราะว่าชาวพิจิกเป็นลัคนาราศีที่เสน่ห์แรงที่สุดใน 12 ราศีนะคะ อันนี้บอกเลย หายากค่ะชาวพิจิกที่จะ เป็นโสด เพราะว่าไม่มีใครจีบหรืออะไรแบบนี้มันน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่คุณเป็นฝ่ายเลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่Oracle สำรับแรกก่อน โอ้โห ไม่แปลกใจเลยค่ะ หน้าไพ่ที่ขึ้น Express your love นะคะ Chemistry แล้วก็ Playfulness เข้ามาจีบเยอะนะคะ แล้วก็จะมีคนที่แสดงออกแบบจริงจัง แสดงออกว่ารักคุณนะคะ ปรารถนาที่จะไปต่อคุณ มีคนที่เข้ามาจีบแบบที่เล่นที่จริงก็มีนะคะ แบบสบายๆก็มีออกเดทกันสนุกสนานแบบนี้ แล้วก็มี chemistry ตรงนี้ก็หมายถึงว่าหนึ่งในนั้นจะมีคนที่คุณถูกใจ ที่สามารถที่จะเข้ากับคุณได้นะคะ เคมีตรงกัน ก็เลือกดูนะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องรีบหรอก มันก็อาจจะเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นที่ว่าเราเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะๆ ในช่วงนี้ก็ลองพูดคุยกันไปนะคะ คบหากันไป แต่ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมที่จะบอกกล่าวกันว่าคบในสถานะไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ dating เนี่ยมันก็โอเค เราสามารถที่จะเดทคนได้หลายๆคนพร้อมกัน เพราะว่าไม่มีความผูกมัดอะไร แต่ถ้าเกิดว่าไปให้สถานะเป็นคนคุยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมย์ก็คิดว่าควรที่จะชัดเจนนะคะ เป็นคนๆไปนะ จะได้ไม่เกิดความวุ่นวายเป็นปัญหานะคะในอนาคตนะ เดี๋ยวเรามา ปิดท้ายกันที่คำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer สำหรับท่านไหนที่สนใจจะดูส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ยินดีนะ มี The Situation will improve นะคะ มี Unlikely แล้วก็ You are ready สถานการณ์ความสัมพันธ์มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวคุณก็จะเห็นความชัดเจนเองว่าใครคือตัวจริงนะคะ ใครจะเข้ากับคุณได้ Unlikely ก็คือระมัดระวังคนที่ คุณอาจจะมองไม่ออกตั้งแต่แรกค่ะ เขาอาจจะปิดบังตัวตนที่แท้จริงนะคะ หรือว่าเราอาจจะไปเข้าใจผิดเองว่าเขาจะเป็นคนอีกลักษณะหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คือต้องใช้เวลาในการดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะตัดสินใจพลาดได้เหมือนกัน แล้วก็ you are ready ก็หมายถึงคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมีความรักครั้งใหม่ ไม่ต้องไปปิดกั้น ยิ่งช่วงนี้ยิ่งฮอตก็เปิดใจเปิดโอกาสไปเลยค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีคนที่มีเคมีที่ตรงกับคุณอย่างที่บอกนะคะ ก็ขอให้เลือกคนที่ใช่แล้วกันเนาะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวพิจิกแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ชอบการทำนายสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ก็ฝากกดติดตามเมเม่ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือ 1 แถม 1 นะ ราคาเดียวนะคะ 1,600 บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด AA สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมี 2 แบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้ amethyst นะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด 8 มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ 900 ค่ะ ครบเซต รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็ มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับ แก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่า ช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็ มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะ แก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ 25 บาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ